ก่อนอื่นเลยต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่ติดตามในช่องทาง YouTube ในช่องบักหนึ่งบอลเต็งครับและพี่ๆที่ติดตามในช่องทางต่างๆของบักหนึ่งนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับในคืนวันที่ ยี่สิบสาม มีพี่ๆคนไหนที่ตามบักหนึ่งบ้างครับถ้าพี่ๆคนไหนตามนะครับคืนวันที่ ยี่สิบสาม ก็รับทรัพย์กันแน่ๆครับและเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้บักหนึ่งมีฟุตบอลมาวิเคราะห์สามคู่เหมือนเดิมครับสำหรับคู่แรกครับอยู่ที่ลีกนอร์เวย์ครับดิวิชั่นสองเป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลฟุตบอลครับเปิดบ้านพบกับทางด้านคริสเตียนซุนครับคู่นี้ลงทำแข่งขันเวลา ยี่สิบนาฬิกาของบ้านเราครับและคู่ที่สองครับเป็นลีกนอร์เวย์ดิวิชั่นสองเช่นเดิมครับเป็นคู่ระหว่างลอสฟอส ไอ แอล ครับเปิดบ้านพบกับทางด้านสเคียสฟุตบอลครับคู่นี้ลงทำแข่งขันเวลา ยี่สิบนาฬิกาเช่นเดียวกันครับและคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับเป็นนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งครับนั่นก็คือระหว่างโมครับเปิดบ้านพบกับทางด้านอัลเกซุนครับซึ่งบอลคู่นี้ครับจะลงทำการแข่งขันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของบ้านเราครับและก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังนะครับบักหนึ่งอยากขอกำลังใจจากพี่ๆสักคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำผลงานครั้งต่อไปของบักหนึ่งด้วยครับและถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับยังไม่มีกลุ่มนำเล่นนะครับสามารถแอดไลน์มาได้ครับที่ แอท ที ดี อี ดี เอ็น โอ หนึ่ง ครับหรือว่า แอท ทีเด็ดโน หนึ่ง อย่าลืมนะครับมีแอดข้างหน้าด้วยครับในกลุ่มของเราครับรับประกันพาบวกทุกวันแน่นอนครับวิธีการเข้าร่วมในกลุ่ม วี ไอ พี ก็ไม่ยากครับเพียงแค่พี่แอดไลน์มาครับก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี ได้เลยทันทีครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกของวันนี้เลยนะครับนั่นก็คู่ระหว่างอาร์เซนอลฟุตบอลครับเปิดบ้านพบกับทางด้านคริสเตียนซุน บี เค ครับสำหรับบอลคู่นี้ครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลฟุตบอลครับพวกเขาอยู่อันดับที่สิบหกของตารางครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดสิบสองนัดครับชนะเพียงหนึ่งเสมอไปห้าและแพ้ไปหกนัดด้วยกันครับลูกได้เสียครับพวกเขาได้สิบสามเสียไปสิบแปดมีเพียงแปดแต้มเท่านั้นครับอยู่บ๊วยของตารางส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างคริสเตียนซุนนะครับพวกเขาอยู่อันดับที่สามของตารางครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดสิบสองนัดครับชนะไปหกเสมอสามแพ้ไปเพียงสามครับลูกได้เสียพวกเขาได้ยี่สิบเอ็ดครับเสียไปสิบเจ็ดมียี่สิบเอ็ดแต้มครับก่อนอื่นเลยครับเรามาดูทางด้านฟอร์มการเล่นและผลงานในเกมลีกของทั้งคู่ครับสิบนัดล่าสุดครับเริ่มจากทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลฟุตบอลครับฟอร์มการเล่นและผลงานในเกมลีกเขาสิบนัดล่าสุดพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้เพียงหนึ่งนัดเท่านั้นครับเสมอไปสี่และแพ้ไปถึงห้านัดด้วยกันครับ ส่วนด้านฟอร์มการเล่นของเขาสามนัดล่าสุดครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงหนึ่งนัดเท่านั้นครับและแพ้ไปถึงสองนัดด้วยกันและนัดที่พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้นั่นก็คือนัดล่าสุดครับในวันที่สิบเอ็ดเดือนมิถุนายนปีสองพันยี่สิบสามครับพวกเขาออกไปเยือนทางด้านบายครับและเอาชนะทางด้านบายไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ เรามาดูทางด้านฟอร์มการเล่นและผลงานเกมในบ้านของพวกเขาสิบนัดล่าสุดครับ เกมในบ้านพวกเขาสิบนัดที่ผ่านมาพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้เพียงสองนัดเท่านั้นครับเสมอไปสองและแพ้ไปถึงหกนัดด้วยกันครับสำหรับฟอร์มการเล่นครับเกมในบ้านของพวกเขาสามนัดล่าสุดครับพวกเขายังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยครับ ทำได้เพียงแค่เสมอไปหนึ่งนัดครับและแพ้ไปสองนัด ซึ่งนัดล่าสุดครับพวกเขาเปิดบ้านแพ้กับทางด้านคองสวิงเกอร์ครับไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับและสามนัดล่าสุดของพวกเขานะครับพวกเขาสามารถทำประตูไปได้เพียงห้าลูกครับ และเสียประตู ไปถึงเจ็ดลูกด้วยกันครับ ส่วนทางด้านผลประกอบการครับเกมในบ้านของพวกเขาสิบนัดที่ผ่านมาพวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนได้เพียงสามนัดเท่านั้นครับกำไรครึ่งหนึ่งไปหนึ่งนัด เสมอตัวไปหนึ่งครับและขาดทุนไปถึงห้านัดด้วยกันครับซึ่งเกมในนัดล่าสุดครับพวกเขายังไม่สามารถทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนได้ครับ พวกเขาเปิดบ้านแพ้กับทางด้านคองสวิงเกอร์ครับไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งและในนัดนั้นครับเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างคองสวิงเกอร์ครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาเสมอครับ และสามารถเอาชนะไปได้ครับ เรามาต่อกันที่ฟอร์มการเล่นและผลงานในลีกสิบนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างคริสเตนซุนนะครับ ฟอร์มการเล่นและผลงานพวกเขาที่ผ่านมาสิบนัดครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงหกนัดด้วยกันครับ เสมอไปสามและแพ้เพียงหนึ่งนัดเท่านั้นครับ สำหรับฟอร์มการเล่นโดยรวมพวกเขาสามนัดล่าสุดครับพวกเขาสามารถเก็บชนะได้เพียงหนึ่งนัดครับเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งนัดครับ ซึ่งผลงานนัดสุดท้ายของเขานะครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางด้านโมสครับไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งครับ เรามาดูกันที่ฟอร์มการเล่นและผลงานในเกมเยือนพวกเขาครับมีทั้งหมดห้านัดครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลซึ่งพวกเขาเองครับสามารถเก็บชนะได้เพียงหนึ่งนัดเท่านั้นครับเสมอไปสองและแพ้ไปสองนัดด้วยกันครับซึ่งฟอร์มการเล่นของพวกเขาในเกมเยือนสามนัดล่าสุดครับพวกเขายังไม่ชนะทีมใดเช่นเดียวกันครับทำได้เพียงเสมอไปสองนัดครับและแพ้ไปหนึ่งนัดครับและนัดที่พวกเขาแพ้ครับเป็นนัดล่าสุดครับที่พวกเขาออกไปอยู่ทางด้าน เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลครับและแพ้ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนด้านผลประกอบการครับเกมเยือนพวกเขาห้านัดที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถทำกำไรได้เพียงหนึ่งนัดครับขาดทุนไปสองครับและขาดทุนครึ่งหนึ่งไปอีกสองนัดครับ ซึ่งสามนัดล่าสุดของพวกเขานะครับพวกเขายังไม่ได้ทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนครับสามนัดติดๆแล้วครับ และสุดท้ายครับเรามาดูกันที่ฟอร์มการเล่นและผลงาน Head to Head ของทั้งคู่ครับที่เคยเจอกัน บอลคู่นี้ครับพวกเขาเคยเจอกันเพียงห้านัดครับ และเป็นเกมที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ครับจนถึงนัดล่าสุดในแมตช์กระชับมิตรในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ และก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลครับที่ได้เปรียบครับ เก็บชัยชนะไปได้ถึงสามนัดครับและแพ้กับทางด้านคริสเตียนซุนไปสองนัดครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นและผลงานเกมในบ้านพวกเขา ที่เปิดบ้านพบกับทางด้านคริสเตียนซุนครับมีเพียงสองนัดเท่านั้นครับซึ่งเกิดขึ้นในปี สองพันสิบห้า ครับและนัดล่าสุดเกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก ครับและก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลฟุตบอลครับที่สามารถเอาชนะไปได้ทั้งสองนัดครับ ส่วนทางด้านผลประกอบการครับสองนัดที่ผ่านมา พวกเขาสามารถทำกำไรให้พี่ๆนักลงทุนได้เพียงหนึ่งนัดครับและขาดทุนไปหนึ่งนัดครับซึ่งนัดล่าสุดครับที่พวกเขาเจอกันในปี สองพันสิบหก ครับพวกเขาไม่สามารถทำกำไรได้ครับและสำหรับเกมในค่ำคืนนี้ครับเรทราคาเปิดอยู่ที่ทางด้านทีมเยือนอย่างคริสเตียนซุนครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาปอปาครับ สูงต่ำเต็มเวลาครับเปิดอยู่ที่สามลูกครับสูงต่ำแรกเปิดอยู่ที่หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งครับ และสำหรับบักหนึ่งเองครับบอลคู่นี้ขอเชียร์ไปทางด้านทีมเยือนอย่างคริสเตียนซุนครับเป็นต่อแค่เพียงราคาปอปาครับถือหูไว้ข้างนึงครับไม่เป็นไรครับ เรามาต่อกันคู่ที่สองครับนั่นก็คือคู่ระหว่างลอตฟอร์ด ไอ แอล ครับเปิดบ้านพบกับทางด้านสเกียร์ออสโลครับและสำหรับบอลคู่นี้ครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างลอตฟอร์ด ไอ แอล ครับพวกเขาอยู่อันดับที่สิบสามของตารางครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดสิบสองนัดชนะไปสองเสมอสี่แพ้ไปหกลูกได้เสียครับพวกเขาได้สิบเสียสิบสองมีสิบแต้มครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างสเกียร์ออสโลครับพวกเขาอันดับที่สิบห้าของตารางลงเล่นไปแล้วทั้งหมดสิบสองนัดครับชนะสองเสมอสี่แพ้หก ลูกได้เสียครับพวกเขาได้สิบห้าเสียยี่สิบเจ็ดมีสิบแต้มเท่ากันครับเรามาเริ่มดูกันที่ฟอร์มการเล่นและผลงานในเกมลีกของพวกเขาสิบนัดล่าสุดของทั้งคู่ครับ เริ่มจากทางด้านเจ้าบ้านอย่างลอสฟอส ไอ แอล ครับฟอร์มการเล่นและผลงานในเกมลีกเขาสิบนัดที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้เพียงหนึ่งนัดเท่านั้นครับเสมอไปสี่และแพ้ไปถึงห้านัดด้วยกันครับ ส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นพวกเขานะครับสามนัดล่าสุดครับพวกเขาทำได้เพียงเสมอไปหนึ่งนัดครับและแพ้ไปถึงสองนัดด้วยกันครับและถ้าดูจากฟอร์มโดยรวมครับพวกเขายังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้แปดนัดติดต่อกันแล้วครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นและผลงานเกมในบ้านของพวกเขาสิบนัดที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงสองนัดครับเสมอไปสามและแพ้ไปถึงห้านัดด้วยกันครับส่วนทางด้านฟอร์มของพวกเขาสำหรับเกมในบ้านสามนัดล่าสุดครับพวกเขาทำได้เพียงเสมอไปสองนัดครับและแพ้ไปหนึ่งนัดซึ่งนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับทางด้านเฟรดริกสตัดครับไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ และสำหรับฟอร์มของพวกเขาสามนัดล่าสุดครับพวกเขาสามารถทำประตูไปได้เพียงสองลูกครับและเสียไปถึงสามประตูด้วยกันครับส่วนทางด้านผลประกอบการเกมในบ้านพวกเขาสิบนัดที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนไปได้เพียงสองนัดครับเสมอตัวไปสองครับและขาดทุนไปถึงหกนัดด้วยกันครับ และก็เป็นสี่นัดล่าสุดครับที่พวกเขายังไม่ทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนเลยครับสำหรับเกมในบ้านพวกเขา เรามาต่อกันที่ทีมเยือนอย่างสเกียตออสโลครับฟอร์มการเล่นและผลงานพวกเขาในเกมลีกสิบนัดที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงสองนัดเท่านั้นครับเสมอไปสามและแพ้ไปถึงห้านัดด้วยกันครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นโดยทั่วไปของเขาในลีกครับสามนัดล่าสุดพวกเขาสามารถเก็บชนะไปได้หนึ่งนัดครับเสมอไปหนึ่งและแพ้หนึ่งนัดครับ และเป็นนัดล่าสุดครับที่พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลครับและแพ้กับทางด้าน เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางด้านฟอร์มและผลงานในเกมเยือนพวกเขาสิบนัดที่ผ่านมาพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้เพียงสองนัดครับเสมอไปสองและแพ้ไปถึงหกนัดด้วยกันครับส่วนทางด้านฟอร์มเกมเยือนพวกเขาสามนัดล่าสุดครับพวกเขายังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยครับทำได้เพียงเสมอไปสองนัดครับและแพ้ไปหนึ่งนัดด้วยกันและสำหรับนัดล่าสุดของพวกเขาในเกมเยือนครับพวกเขาออกไปเสมอกับทางด้านคริสเตียนซุนครับไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับส่วนทางด้านผลประกอบการเกมเยือนพวกเขาสิบนัดที่ผ่านมาพวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่นักลงทุนไปได้ถึงสี่นัดครับเสมอตัวไปสองและขาดทุนไปถึงห้านัดด้วยกันครับ และสำหรับฟอร์มพวกเขาสามนัดล่าสุดครับในเกมเยือนพวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่นักทุนไปได้สองนัดครับและขาดทุนไปเพียงหนึ่งนัดเท่านั้นครับและเป็นนัดสุดท้ายครับล่าสุดที่พวกเขาออกไปเยือนทางด้านคริสเตียนซุนครับและเสมอกับทางด้านคริสเตียนซุนไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองและในนัดนั้นครับเป็นทางด้านคริสเตียนซุนครับขึ้นเป็นต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครับและพวกเขาเองก็สามารถทำกำไรในเกมเยือนได้เป็นนัดล่าสุดครับที่เพิ่งผ่านมาและสุดท้ายครับเรามาต่อกันที่ฟอร์มและผลงาน Head to Head ที่ทั้งคู่เคยเจอกันครับมีเพียงแปดนัดที่ผ่านมาครับสำหรับแปดนัดที่ทั้งคู่เคยเจอกันครับเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสี่ จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ครับและเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างลอสฟอสครับสามารถเอาชนะไปได้ถึงห้านัดครับเสมอไปหนึ่งครับและแพ้ไปสองนัดครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นและผลงานเกมในบ้านของทางด้านลอสฟอสที่เคยเปิดบ้านพบกับทางด้านสเกียตออสโลครับมีเพียงสี่นัดที่ผ่านมาครับตั้งแต่ปี สองพันสี่ จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างลอสฟอสครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงสามนัดครับและแพ้เพียงหนึ่งนัดครับและนัดล่าสุดครับที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง ครับทางด้านลอสฟอสครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้านสเกียร์ออโลไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางด้านผลประกอบการเกมของพวกเขาสี่นัดที่ผ่านมาครับ เลทเปิดให้เพียงสามนัดเท่านั้นครับและสามนัดที่ผ่านมาพวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนไปได้สองนัดครับและขาดทุนไปเพียงหนึ่งนัดครับ และนัดล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบสอง ครับเป็นทางด้านลอสฟอสเปิดบ้านเอาชนะสเกียร์ออโลไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ครับและในนั้นนั้นพวกเขาทางด้านเจ้าบ้านครับขึ้นเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกครับและสามารถทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนได้ครับและสำหรับเกมในค่ำคืนนี้ครับ เลทราคาเปิดอยู่ที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างลอสฟอส ไอ แอล ครับเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับ สูงต่ำเต็มเวลาครับเปิดอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามครับ สูงต่ำแรกเปิดอยู่ที่หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งครับ และสำหรับบอลคู่นี้ครับบักหนึ่งขอเลือกเชียร์ไปทางด้านทีมเยือนอย่างสเคียตฟุตบอลครับ บักหนึ่งมั่นใจครับว่าทางด้านทีมเยือนจะสามารถมาแบ่งแต้มไปได้ครับ เราก็เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับนั่นก็คือคู่ระหว่างโมครับเปิดบ้านพบกับทางด้านอัลเกซุนครับ สำหรับบอลคู่นี้ครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างโมครับพวกเขาอยู่อันดับที่หกของตารางครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดสิบเอ็ดนัดครับชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้ไปห้าครับ ลูกได้เสียครับได้ยี่สิบสี่เสียสิบหกมีสิบหกแต้มครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่าง เอฟ เค อัลเกซุนครับพวกเขาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดสิบนัดครับชนะสามเสมอสามแพ้ไปสี่ลูกได้เสียครับได้สิบเสียสิบห้า มีสิบสองแต้มครับ เราจะมาดูกันที่ฟอร์มและผลงานในเกมลีกพวกเขาสิบนัดล่าสุดครับเริ่มจากทางด้านเจ้าบ้านอย่างโมครับฟอร์มการเล่นและผลงานในเกมลีกพวกเขาสิบนัดที่ผ่านมาพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงห้านัดครับเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปสี่นัดด้วยกันครับสำหรับฟอร์มโดยรวมของพวกเขาสามนัดล่าสุดครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงสองนัดด้วยกันครับและแพ้ไปเพียงหนึ่งนัดครับ และนัดที่พวกเขาแพ้ครับเป็นนัดล่าสุดที่พวกเขาออกไปเยือนทางด้านออสเกนลันครับในวันที่สิบเอ็ดเดือนมิถุนายนปีสองพันยี่สิบสามครับพวกเขาออกไปแพ้กับทางด้านออสเกนลันด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นและผลงานเกมในบ้านพวกเขาสิบนัดที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงแปดนัดครับเสมอไปเพียงหนึ่งนัดและแพ้เพียงหนึ่งนัดเท่านั้นครับ สำหรับฟอร์มการเล่นของพวกเขาเกมในบ้านสามนัดล่าสุดครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งสามนัดติดๆครับ และสามารถทำประตูรวมในสามนัดสุดท้ายสามนัดล่าสุดได้ถึงสิบเอ็ดประตูครับและเสียไปเพียงสองประตูเท่านั้นครับซึ่งนัดล่าสุดพวกเขาสามารถเปิดบ้านเอาชนะด้านแซนเดอร์ฟอร์ดครับไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนทางด้านผลประกอบการเกมในบ้านพวกเขาสิบนัดที่ผ่านมาพวกเขาสามารถทำกำไรให้กับพี่ๆนักลงทุนไปได้ถึงหกนัดด้วยกันครับและขาดทุนไปเพียงสี่นัดเท่านั้นครับและสำหรับผลประกอบการพวกเขาสามนัดล่าสุดครับพวกเขาสามารถทำกำไรไปได้ถึงสองนัดครับและขาดทุนไปเพียงหนึ่งนัดเท่านั้นครับซึ่งนัดล่าสุดครับที่พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางด้านแซนเดอร์ฟอร์ดครับไปด้วยสกอร์ห้าประตูศูนย์ในนัดนั้นพวกเขาขึ้นเป็นต่อที่ราคาสองลูกครับ และสามารถทำกำไรกับพี่นักทุนได้ครับ แล้วมาต่อกันที่ทีมเยือนอย่าง เอฟ เค อัลเกซุนครับฟอร์มการเล่นและผลงานพวกเขาสิบนัดล่าสุดในเกมลีกครับ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงสามนัดครับเสมอไปสามและแพ้ไปสี่นัดด้วยกันครับสำหรับฟอร์มการเล่นและผลงานโดยรวมพวกเขาสามนัดล่าสุดครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้สองนัดครับ และแพ้ไปเพียงหนึ่งนัดครับ และก็เป็นฟอร์มของพวกเขาสองนัดล่าสุดครับที่พวกเขาเก็บชัยชนะสองนัดติดๆครับ ส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นและผลงานในเกมเยือนพวกเขาสิบนัดที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงสามนัดครับเสมอไปสามและแพ้ไปสี่นัดด้วยกันครับสำหรับฟอร์มในเกมเยือนพวกเขาสามนัดล่าสุดครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดครับเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปเพียงหนึ่งนัดครับซึ่งสามนัดที่ผ่านมาพวกเขาสามารถทำประตูไปได้เพียงสองประตูครับและเสียไปเพียงสองประตูเช่นเดียวกันครับ และในนัดล่าสุดครับของพวกเขาที่ออกไปเยือนทางด้านสตอมกอสครับพวกเขาสามารถเอาชนะทางด้านสตอมกอสครับไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนทางด้านผลประกอบการเกมเยือนพวกเขาสิบนัดที่ผ่านมาพวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนไปได้ถึงห้านัดครับกำไรครึ่งหนึ่งไปหนึ่งนัด ขาดทุนไปสามครับและขาดทุนครึ่งหนึ่งไปหนึ่งนัดครับและในนัดล่าสุดครับที่พวกเขาออกไปชนะทางด้านสตอมกอสครับโดยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งพวกเขาเป็นรองอยู่ที่ราคาครึ่งครบลูกครับและสามารถทำกำไรกับพี่นักลงทุนได้ครับเป็นนัดล่าสุดของพวกเขาครับและสุดท้ายครับเรามาต่อกันที่ฟอร์มการเล่นและผลงาน head to head ของทั้งคู่ที่เคยเจอกันครับสิบนัดที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ครับจนถึงล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ซึ่งผลงานสิบนัดที่ผ่านมาที่ทั้งคู่เจอกันครับ เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างโมครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งสิบนัดครับ ส่วนทางด้านฟอร์มและผลงานเกมในบ้านของทางด้านโมครับที่เปิดบ้านต้อนรับอัลเกซุนครับสิบนัดที่ผ่านมาเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ครับจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งทางด้านเจ้าบ้านอย่างโมครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงหกนัดด้วยกันครับ เสมอไปหนึ่งครับและแพ้ไปสามนัดครับส่วนทางด้านผลประกอบการครับเกมในบ้านของโมครับสิบนัดที่ผ่านมาที่เปิดบ้านเจอกับอัลเกซุนครับพวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่นักลงทุนไปได้สามนัดครับกำไรครึ่งหนึ่งไปหนึ่งนัดครับเสมอตัวไปสองและขาดทุนไปถึงสี่นัดด้วยกันครับและสำหรับเกมในบ้านของพวกเขาที่เจอกับอัลเกซุนสองนัดล่าสุดครับพวกเขายังไม่ทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนครับ และสำหรับเกมในค่ำคืนนี้ครับเรทราคาเปิดอยู่ที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างโมครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาสองลูกครับ สูงต่ำเต็มเวลาครับเปิดอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งครับและสุดท้ายที่สูงต่ำแรกครับเปิดอยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งครับ สำหรับบักหนึ่งเองครับบอลคู่นี้บักหนึ่งขอเชียร์ไปทางด้านทีมเยือนอย่างอัลเกซุนครับบักหนึ่งมั่นใจครับว่าพวกเขา ไม่แพ้เกินสองลูกแน่นอนครับ และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสามคู่ของวันนี้ที่บักหนึ่งหยิบยกมาให้พี่ๆนะครับ คู่แรกครับเป็นคู่ระหว่างอาซาเน่ฟุตบอลเปิดบ้านพบกับทางด้านคริสเตียนซุนครับ คู่นี้ครับบักหนึ่งจิ้มไปทางด้านทีมเยือนอย่างคริสเตียนซุนครับ คู่ที่สองครับเป็นคู่ระหว่างลอสฟอส ไอ แอล ครับเปิดบ้านพบกับทางด้านสเคียสฟุตบอลครับ และคู่นี้เองครับบักหนึ่งจิ้มไปทางด้านทีมเยือนอย่างสเคียสฟุตบอลครับ และคู่สุดท้ายครับเป็นคู่ระหว่างโมครับเปิดบ้านพบกับทางด้านอัลเกซุนครับ ซึ่งคู่นี้ครับบักหนึ่งจิ้มไปทางด้านทีมเยือนอย่างอัลเกซุนครับเพราะว่ามั่นใจครับว่าเจ้าบ้านต่อมาตั้งสองลูกครับเยอะมากครับซึ่งผลงานที่คู่นี้เคยเจอกันครับล่าสุดพวกเขายิงกันไม่ขาดครับไม่น่าเกินสองลูกครับมั่นใจลองไปเลยครับคู่นี้ แล้วเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับพี่ๆคิดเห็นเหมือนกันกับบักหนึ่งหรือเปล่าครับถ้าเราคิดเห็นตรงกันครับขึ้นรถไปด้วยกันครับถ้าเกิดไม่ตรงใจพี่คนใดจะขัดจะสวนเราก็ไม่ว่ากันนะครับและสุดท้ายนี้ครับถ้าหากพี่ท่านใดที่ชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บักหนึ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บักหนึ่งนิดนึงครับ และหากพี่ๆท่านใดนะครับที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นนะครับสนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี กับทางบักหนึ่งนะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้ครับที่ ไลน์ แอท ที ดี อี ดี เอ็น โอ หนึ่ง นะครับหรือว่า แอท ทีเด็ดโน หนึ่ง นั่นเองครับอย่าลืมมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ครับบักหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยครับที่ให้การสนับสนุนบักหนึ่งครับและขอขอบคุณพี่ๆในช่องทาง YouTube และช่องทางอื่นด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ หมูกรอบ